สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมวันนี้ก็จะมาอธิบายวิธีการตั้งค่าปุ่มบนพวงมาลัยนะครับ นี่ครับผมอันดับแรกเรามาแอปพลิเคชันนี้ครับปุ่มบนพวงมาลัยเป้งกดไปแล้วกดนี้ครับเริ่ม อ่า ครับผมเข้าสู่โหมดการเรียนรู้ครับนี่ครับมาแรก ถ้าเลือกโหมดนะครับให้เรากดนี่เลยโหมดกดค้างไว้นะครับ จนกว่าสีเหลืองจะขึ้นครับอันนี้ลดระดับเสียง ก็กดลดระดับเสียงค้างไว้ครับนี่ตั้งค่าไปเรื่อยๆเลยวันนี้ โบ๊ะบะโบ๊ะบะนี่ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องบอกว่าอันที่สองเนี่ยให้กดลงค้างไว้ อ่าตัวที่สามเนี่ยเราจะกดขึ้นตรงนี้ค้างไว้
อ่าครับผม
อ่าอันที่สี่
ไปครับขวาครับ
อ่า
ผมขวา อ่าอันที่ห้านะครับผมซ้าย อันนี้ครับผมว่า
ไอ้พี่พี่ว่าอันที่สี่นี่น่าจะก่อนหน้านะก่อนหน้าต้องอันนี้ป่ะ
อ๋ออ๋อจำผิดครับผมย้อนกลับไปใหม่ นี่เห็นไหมว่าเราแก้ไขได้เสมอ
โอ้
อ่ะโธ่
จะเป็นกูรูทั้งที
นี่อันนี้วาง นี่วางสายครับผม ไหนวะนี่นี่ <laughs> นี่รับสายครับ แล้วก็ปิดเสียงครับผม เป้ง
อ่าเสร็จแล้วคือเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับผมมาเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน
อ่าไหนทดลอง
กดปุ่มไปหนึ่งครั้งครับปั๊บเท่านั้นแหละปั๊บเท่านั้นแหละ เมื่อกี้สงสัยลืมเซฟ
จริงด้วย